สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมา หาเหรียญอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่พื้นฐานยังไม่ได้จับนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราหากราฟได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปคีย์หาใน Google หรือ YouTube ว่ามีคนทำ อ่าเหรียญนี้คืออะไร แล้วเรามาคาดการณ์ว่ามันเป็นเหรียญอะไรและอนาคต มันมี supply จำกัดไหมนะครับ อยู่ Market Cap ที่เท่าไหร่ แล้วก็มีอนาคตจะไปทาง megatrend ใดบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับ แต่ผมดูจากโซนนี้นะครับ ด้วยหลักการและเหตุผลนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันลงมาด้วยเพราะอะไรจากที่ แปดจุดหก ดอลลาร์ ณ เวลานี้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ บาท หรือ หนึ่งจุดศูนย์ สองแปดเก้า ต่ำจุดต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุด สองหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ราคานี้ เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับ นี่มัน test ขึ้นไปไม่ผ่านนะครับ เพราะไม่แน่ใจนะครับ อาจจะพลิกฟื้นเหมือนชิบะแบบนี้ได้หรือไม่ ก็เพื่อนๆศึกษาต่อนะครับสำหรับตัวนี้ ผมมาดูข้อมูลหน่อยนะครับ อยู่ที่อันดับ rank นะครับ อันดับของโลกก็คือ หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ อันดับ หนึ่งร้อยสิบสอง Market Cap นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้อยู่ในกระดาน Binance นะครับเพื่อนๆเนี่ยดูนะครับ เขาทำอะไรบ้างอ่า Introduction นะครับ ผมเพื่อนๆดูต่อนะครับว่าเขาอ่าแปลเป็นภาษาอังกฤษเกือภาษาอังกฤษแล้วคุณไปแปลไทยดูนะครับว่า น่าสนใจลงทุนหรือเปล่านะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆ สั้นๆว่าเทคนิคกราฟนะครับ ถ้า ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ก็ดูกราฟก่อนนะครับ เมื่อกราฟติดดินแบบนี้เราก็ไปหาเหตุผลมา ถ้าเกิด support ได้ตามที่กฎก็ ของการลงทุนของเราเราก็จะลงทุนได้นะครับ สมมติว่าคุณกำหนดไว้ว่าเออเหรียญนี้อนาคตเท่านี้ market cap เท่านี้ระดับเท่านี้ ความน่าเชื่อถือและก็อนาคตเป็นไปได้ หรือว่าเมื่อก่อนไม่เคยมีคนมาพัฒนา แต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีคนพูดถึง เริ่มมีคนพัฒนาขึ้นนะครับ มีนักพัฒนามาพัฒนาก็จะเป็นทิศทางที่ดีนะครับผมนี่คือสำหรับเหรียญ โอ เอ็น ที นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดูจากตรงนี้นะครับ ดูที่มอว่ามีการ staking หรือเปล่า ถ้าเกิดเราถือแล้วติดดอยนะครับ ถ้าเกิดเราถือติดดอยเราจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้ไปที่มอมาที่ staking นะครับ ฝากกินปันผลได้ไหมอ่า N O T N O T N T O อ่าเนี่ย O N T นะครับ อืมเนี่ยครับผม เก้าสิบ วัน สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ วัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาคิดสัดส่วนกันไปนะครับ กันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ลองลองลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้บวกอยู่ สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน time frame เอส สี่ นะครับ Day สามารถขึ้นต่อได้หรือไม่นะครับ Week ก็เช่นกันนะครับ โอเคนะครับ ลักษณะแบบนี้เพื่อนๆชอบไหมครับ ถ้าชอบก็ลองศึกษาดูต่อนะครับ ว่าสามารถ take ขึ้นไปได้หรือเปล่า ตอนนี้ หนึ่ง ดอลจะขึ้นไป สองจุดเก้า ดอลได้หรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้พุ่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับ test ไม่ผ่านนะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ก็กลับไปที่ แปด ดอลได้นะครับ ก็สั้นๆมาฝากสั้นๆครับผมไม่ได้ชี้นำว่าจะต้องลงทุนตัวนี้ แต่เห็นแล้วกราฟมันโอเคนะครับว่ากราฟนะครับ แต่เรื่องพื้นฐานผมไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดคุณจับพื้นฐานได้ คุณก็จะไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับผมประมาณนี้อย่ารอให้มันพุ่งนะครับ เพราะว่าบางตัวมันพุ่ง หนึ่งร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าลงมากกว่านี้ผมคิดว่าน่าจะยากนะครับสำหรับผมนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงทุนตัวนี้นะครับ ก็ศึกษาอยู่นะครับผมนะครับ สวัสดีครับ